ครับขอกราบสวัสดีครับสำหรับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่อง YouTube องค์ชายสเตชั่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาติดตามสถานการณ์ของมนัสภาพยนตร์ระบบเสียง อมรออดิโอที่วัดคอกกระบือนะครับ ก็สำหรับคืนนี้พร้อมลั่นครับสำหรับคืนลองไฟนะพร้อมลั่น ตอนนี้ก็ power ก็มาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ นะฮอนนะฮะ แล้วก็ อย่างอื่นก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับ วันนี้ก็ขายด้วยระบบฟิล์มนะครับระบบฟิล์มเตาถ่านนะครับ เตาถ่าน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ ยังขาดอยู่อีก4ลูกนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่บนรถนะยังไม่ได้ ขึ้นตั้งนะครับนะ อมรออดิโอฮะ ระบบเสียงก็ของอมร ลำโพงเบสก็เป็นของ SA นะครับ SA 24 นิ้ว นะใหม่แกะกล่องนะสำหรับงานนี้ สำหรับตู้ลำโพงก็เป็นตู้ของอมรนะฮะ ดอกเป็นของ SA นะครับ24 นิ้ว120 ดอกครับ120 ดอก สำหรับค่ำคืนวันนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของ องค์หลวงพ่อลุ่งนะก็จะมีอีก2จอนะครับ2จอ เดี๋ยวก็ จะพา ไปดูกันนะฮะ สำหรับช่วงนี้ก็ ดูอุปกรณ์แล้วก็ ของ อมรออดิโอหรือว่ามนัสภาพยนตร์กันไปก่อนนะครับนะ อันนี้ก็ฮอนก็เป็นของ SA นะครับ Standard นะครับ SA นะฮะ วันนี้ก็มาด้วยกัน2โหลด้วยกันนะข้างละ2โหล แต่คิดว่าเย็นนี้ชาวหูเหล็กก็ไม่ควรพลาดกันนะ มาชมเสียงของอมรออดิโอกันนะ มนัสภาพยนตร์นะ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ ขึ้นฮอนกันอยู่นะครับ ตอนนี้
ครับ ประกาศนะครับ ท่านเจ้าของรถนะครับกอไก่ รอเรือนะครับ3886นครปฐมนะครับถ้าได้ยินเสียงแล้วขยับรถให้เขาหน่อยนะครับ รถเขาออกไม่ได้นะครับกอไก่รอเรือ3886นครปฐม แล้วก็อีกคันกอไก่ วอแหวน965
สำหรับงานนี้ก็เป็นงานประจำปีนะปิดทอง
9675 นะครับ
นะฮะหลวงพ่อลุ่งนะฮะแห่งวัด คอกกระบือ
ถ้าท่านได้ยินแล้วกรุณาไปขยับรถให้หน่อยนะครับ
นะ ค่ำคืนนี้
กไก่3886 นครปฐม
ตอนนี้ power ก็ยังไม่ได้แกะ เปิดกล่องนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศกันไปก่อน
9675 นะครับ ถ้าได้ยินไปขยับรถให้เขาหน่อยนะครับ
สำหรับใครที่จะมา เที่ยวงานปิดทองหลวงพ่อลุ่ง แห่งวัดคอกกระบือ นะก็ขอเชิญเลยนะครับนะฮะ สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนลองไฟนะฮะ ยังไม่ใช่งานจริง ถ้างานจริงก็คือคืนวันที่16นะครับคืนวันที่16หลวงพ่อลุ่งรูปหล่อองค์ใหญ่เลยทีเดียว นะแห่งวัดท่ากระบือนะฮะแห่งวัดท่ากระบือ ศิษยานุศิษย์ก็ มากันเต็มที่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างของ จอ ครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ทางด้าน อีกซีกหนึ่งของวัดท่ากระบือนะฮะอีก2จอนะครับก็คือจะมีเรือนทอง อินเตอร์ กับชาญศิลป์อินเตอร์นะครับ เราจะพาเดี๋ยวเราพาไปดูมันก็เดินไกลพอสมควรนะก็อยู่คนละด้านกันนะเดี๋ยวเราจะพาไปดู ครับและนี่ก็เป็นระบบเสียง
ครับ ท่านที่นำรถมานะครับ
ของลานวัด
ท่านวิ่งตรงเลยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเราจะมีลานจอดรถไว้ให้ท่านนะครับ
ยังไม่ถึงวันงานเลยก็ประชาชนก็มากันอย่างเนืองแน่นนะฮะ ซึ่งมากราบสักการะบูชาหลวงปู่ลุ่ง นะครับ ครับแล้วก็นี่ทางอีกด้านหนึ่งนะครับของ อีกซีกของวัดนะครับ ซึ่งมี2จอนะครับซึ่งเป็นจอเล็ก นะ จอละ เบสจอละ12ลูกนะครับ ครับสำหรับจอนี้ก็เป็นเรือนทองอินเตอร์นะครับก็ลงเท่ากันเบส จอละ12ดอกนะครับ ก็ คอน8ปากแหลมคนละ4กล่องนะครับเรือนทองอินเตอร์ก็ใช้เป็นระบบเสียงของฟาสเทคนะครับ
จะเปิดงานเป็นทางการ
ไอ้อ่านก็ มาแล้ววันนี้มาเปิดเครื่องด้วยตัวเองเลย
เวลา 13 นาฬิกา 9 นาที ไหว้ครูครอบครูบูชาครูโดยท่านเจ้าคุณสิริสาครธรรมหลวงพ่อมหาจำนงของนางเจ้าวาดวัดท่ากระบือเป็นประธานวันอังคารที่ 11 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกาไหว้สักการะหลวงพ่อนุ่มเวลา 10 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทำบุญคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อลุ่ม
ครับและนี่ก็คือชันสิงห์ กำลังติดตั้งซาวไลท์กันอยู่ นะครับ ก็เท่ากันครับลำโพงเบสก็ จอละ12ดอกคอนก็คนละ4คนละ8ปาก ตอนนี้ก็กำลัง ติดตั้งซาวไลท์ระบบเสียงก็แต่ช่วงนี้ก็ต้องรอเวลานะครับรอเวลา ก็เป็นระบบเสียงของ Heritage นะครับ 6,500
22 ตุลาคม 2566 คืนสำคัญวันสุดท้ายเวลา 13 นาฬิกาชมและฟังเทศน์มหาชาติกลางคืนชมคอนเสิร์ตศิลปินใน